ทุกคนนี่ไงโรงแรม Beverly hill ทุกคน โรงแรมเลิศมากที่นครสวรรค์นะครับทุกคนสวยนอนสบายเคยไปมาแล้วเราจะไปอีกครั้งหนึ่งทุกคนเดี๋ยวให้ดูรูปนะ เรากำลังมาขึ้นรถไฟที่ตรงนี้เลยรังสิตทุกคนวันนี้มาแถวรังสิตพอดี นี่ฮะบรรยากาศดีมากโรงแรมสวยมากไม่ไกลจากในเมืองทุกคน มีวัดสวยๆด้วยแถวนั้นทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันจะขึ้นรถไฟเดี๋ยวจะตกรถไฟตรงนี้จะมี แซ่บซีดทุกคนนี่ฮะ ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้อร่อยมาก นี่จ้ะทุกคนข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บซีดรัตนโกสินทร์เห็นไหมสะพานรถไฟสายสีแดงทุกคนจ้ะ นี่คือเทศบาลนครรังสิตไง ฟิวเจอร์พาร์คเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วรถไฟสายสีแดงเราต้องนั่งรถไฟไปเชียงใหม่จ้าไป แซ่บซีดหมูสะเต๊ะด้วยเหรอมีหมูสะเต๊ะข้าวมันไก่อร่อยมากเขาบอก นี่ร้านจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนจ้ะข้าวมันไก่นะฮะ เห็นไหมทุกคนสะดวกสบายมากตรงเนี้ยรถไฟฟ้าสายสีแดงสามารถนั่งไปเชียงใหม่ได้แล้วก็คราวนี้เราจะต้องไปเชียงใหม่ก่อนไง ไปออนไลน์ไปทำหลักสูตรที่นั่นแล้วก็กลับมานะครับที่นครสวรรค์เพื่อจะเอ่อ พอคิดถึงด้วยแหละจริงๆแล้วคิดถึงเอ่อ Beverly hill แหละบอกตรงๆอยู่ในใจตลอดเพราะว่าไปมาแล้วเนี่ย one of the best จริงๆแต่ที่ การ บอกต่อสิ่งดีๆบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับโรงแรมมีเป็นล้านๆแห่งถูกไหมในโลกใบนี้ก็ต้องหาโรงแรมที่ดีจริงๆแต่มาพลาดแจ็คพอตโรงแรมรีสอร์ททุกคน ต้องใช้คำว่ารีสอร์ทในเมืองนครสวรรค์ที่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ความรับผิดชอบเนาะไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจเราเนี่ยกำลังจะไปหนนี้ก็เลยต้องไป Beverly hill จะได้พักผ่อนสักสองวันแล้วก็ตามเรื่อง รีสอร์ทที่ไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจ หนึ่งพัน บาทสองเดือนแล้วครับทุกคนยังไม่ยอมคืนนี่ฮะเมื่อกี้เดินมาทางนี้ นี่ครับทุกคนบรรยากาศ รถไฟฟ้าสายสีแดงแต่เราไม่ได้ขึ้นสายสีแดงเข้ากรุงเทพนะ เป็นรถไฟฟ้าทางไกลทุกคนจะไปเชียงใหม่ ได้หาข้าวมันไก่ แซ่บซีดอร่อยมากร้านนี้อร่อยจริงทุกคนเห็นไหมที่ไหนดีเราก็จะบอกต่อทุกคนจ๋า เนี่ยทุกคนเขาไป search หาอยู่ที่รูปใช่ไหม เราก็จะเห็นรูปภาพรวมเป็นแบบนี้
Your attention please. Smoking, eating, and drinking is prohibited on the S R T Red Line.
มีคาเฟ่ด้วยนะทุก คน รถไฟกำลังมาทุกคน นี่บรรยากาศรถไฟนะฮะ Workpoint จะอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนวันวันไหนมีเวลาเราจะพาไปดูนะฮะว่าจากรถไฟฟ้าสายสีแดงตรงนี้ไปสถานีเอ่อสตูดิโอสินะตรงนี้เองที่อัดรายการต่างๆ Workpoint ไม่ไกลเลยทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากฟิวเจอร์พาร์คนะฮะใครจะไปเที่ยวนครสวรรค์ไปนอน Beverly hill นะก็ชมเมืองหากินอาหารอร่อยอร่อยเมืองใหญ่นะฮะนครสวรรค์ปากน้ำโพบึงบรเพชรอย่างเงี้ยฮะวางแผนก็นั่งรถไฟขึ้นที่นี่ได้หรือจะขึ้นที่บางซื่อแต่ถ้าตรงเนี้ยก็จะแวะฟิวเจอร์พาร์คได้นะครับ ห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับทุกคน ส่วนใครจะไปวัดก็วัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็วัดธรรมกายนะจากตรงนี้ก็ไม่ไกลนะครับ นี่ฮะที่ตั้งทุกคนชัดไหมเห็นชัดไหม กล้องนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่บางทีเบลอๆเพราะว่า นี่ครับทุกคนเห็นบรรยากาศระหว่างรอรถไฟนะครับ สิบโมงสี่สิบแต่เป็นรถไฟท้องถิ่นเนาะเราไปเพื่อจะไปแวะอยุธยาก่อนทุกคนทำธุระแล้วก็มุ่งหน้าเชียงใหม่แล้วก็ลงมานครสวรรค์นะครับทุกคน เห็นบรรยากาศอันนี้รถไฟ เดี๋ยวจะมาชานชาลานู้นข้างบนก็จะเป็นสายสีแดงครับทุกคนข้างล่างก็จะไประยะทางไกลๆได้นะครับเชียงมงเชียงใหม่ อุบลอุดรหนองคายก็จะต้องผ่านที่นี่ทุกขบวนนะครับ